พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช 2505 ได้มีกฎหมายคุ้มครองพระสงฆ์เอาไว้ในมาตราที่ 44 ตรีนะครับ ระบุไว้ชัดเจนว่าผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์หรือคณะสงฆ์อื่น อันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย หรือความแตกแยก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แล้วก็มีมาตรา 5 ทวิ ระบุไว้ว่า คณะสงฆ์หมายความว่าบรรดาพระภิกษุที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทจากพระอุปัชฌาย์ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายที่ใช้บังคับก่อนพระราชบัญญัตินี้ ไม่ว่าจะปฏิบัติศาสนกิจในหรือว่านอกราชอาณาจักร คณะสงฆ์อื่นหมายความว่าบรรดาบรรพชิตจีนนิกายหรืออนัมนิกาย นี่คือ2มาตราที่มีกฎหมายคุ้มครองสงฆ์นะครับ หรือคณะสงฆ์ ดังนั้นพรบคณะสงฆ์ดังกล่าวเนี่ยได้ประกาศใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 นะครับ ซึ่งพระส่วนใหญ่ในสังฆมณฑลก็จะทราบดีว่ามีกฎหมายคุ้มครองท่านนะครับ ให้ความเป็นธรรมกับพระสงฆ์ก็เหมือนกับให้ความเป็นธรรมกับเราฆราวาสญาติโยมคนไทยทุกคน พระสงฆ์ท่านก็ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามธรรมตามวินัยมาโดยลำดับ ตามแบบพระสุปฏิปันโนทั่วไปนะครับ ซึ่งพระดีมีอยู่มากในประเทศไทย แต่ว่าในขณะนี้ก็ปรากฏว่าพระบางรูปเนี่ยถูกก้าวล่วงจ้วงจาบ ถูกด่ากราด ดูหมิ่นเหยียดหยาม จากคนพาลนะครับ โดยประการต่างๆ ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านเสื่อมเสีย เสียชื่อเสียง ไปไหนมาไหนก็ถูกเยาะเย้ยถากถางนะครับ พระท่านก็นิ่งไว้ อดทนไว้ ไม่ร้องทุกข์ไม่กล่าวโทษผู้ใด ทั้งๆที่กฎหมายก็ให้สิทธิ์ท่านนะครับ มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ที่ล่วงเกินท่านได้ แต่ท่านก็นิ่ง โดยถือคติว่าสัตว์โลกย่อมเปลี่ยนไปตามกรรม ใครทำใครได้ พระส่วนใหญ่ก็จะมีเมตตานะครับ ถือหลักว่าเขาด่าเราก็แสดงว่ากรรมของเราในชาติก่อน มาชาตินี้เขาก็มาเอาคืน พระท่านก็เลยวางอุเบกขาแล้วก็มีเมตตากรุณา เรื่องของการร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยนักกฎหมายทราบกันเป็นอย่างดีนะครับ มีวัตถุประสงค์เดียวกัน ก็คือการให้มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด แต่ว่าผู้ที่มีสิทธิ์ร้องทุกข์ได้ก็คือผู้ที่เสียหายโดยตรง ส่วนผู้ที่กล่าวโทษเนี่ยก็อาจเป็นบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องหรือว่าเห็นเหตุการณ์ก็ได้นะครับ เรียกกันว่าร้องทุกข์และก็กล่าวโทษสำหรับพระผู้ทรงศีลหรือว่าพระสุปฏิบัติเนี่ย พระคุณท่าน ก็ได้รับผลกระทบในปัจจุบันนี้จากวิกฤตศรัทธา ที่มีคนแสดงความคิดเห็นในกรณีมีพระทุศีลต่างๆดังที่เป็นข่าวกันเนี่ยนะครับ โดยการแสดงความคิดเห็นผ่านคอมเมนต์ต่างๆในเพจต่างๆช่องทางต่างๆนะครับมากมายก้าวล่วงจ้วงจาบพระสงฆ์โดยรวม ไม่ได้ระบุไปว่าคนใดรูปใด นะครับ ก็เหมารวมกันโดยส่วนใหญ่ ก้าวล่วงจ้วงจาบคณะสงฆ์ หรือแม้แต่กระทั่งมีการลงคลิปล้อเลียนถากถางด่ากราด นะครับโดยรวม ทำเหมือนกับว่าประเทศไทยขณะนี้ไม่มีพระดีอยู่เลยนะครับ อย่างเช่นในขณะนี้เวลาพระหรือเณรบางรูปนะครับ ก็ส่วนใหญ่ท่านก็ปฏิบัติกิจวัตรของท่านหนึ่งในกิจวัตรก็คือการโปรดสัตว์ ออกโปรดโยมโปรดญาติ ก็คือออกรับบิณฑบาตเช้า คนที่มีจิตไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธา หรือเมื่อก่อนอาจจะมีจิตเลื่อมใสศรัทธาแต่พอเกิดปัญหาพระทุศีล ก็เลยหมดศรัทธาหมดความเลื่อมใส พอเจอพระเณรออกบิณฑบาตก็ไปด่ากราดท่าน ด้วยคำหยาบคายดูหมิ่นเหยียดหยามท่านท่ามกลางสาธารณชนนะครับ พระเหล่านั้นหรือสมณเณรรูปนั้นท่านก็นิ่งนะครับไม่แจ้งความไม่ร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ใด ซึ่ง สถานการณ์การบิณฑบาตของพระเณรในปัจจุบันนี้ หลายวัดหลายพื้นที่ ต้องถือบาตรเปล่ากลับวัดนะครับ เนี่ยแหละเข้าหลักเลยครับเป็นพระเณรเข็นใจใครว่าสุข หมดสนุกทุกข์ใจใครจะเห็น ตื่นเช้ามาออกบิณฑบาตลาดตระเวน ใครจะเห็นว่าในบาตรขาดอะไร นี่คือความจริงที่โยมบางคนไม่เข้าใจนะครับหัวอกพระหัวอกเณร ก็ไม่มีใครถามครับเมื่อโยมไม่ใส่บาตรหรือ ท่านถือบาตรเปล่าเข้าวัดแล้วท่านจะไปขบฉันอะไร ก็เป็นความยากเป็นความลำบาก เนี่ยไม่มีใครห่วงไม่มีใครถามนะครับ ก็พระเณรก็ต้องดิ้นรนกันไปอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ก็เลี้ยงดูกันไปตามมีตามได้ ก็อยากจะเรียนว่า อย่าไปคิดว่าพระไม่ฉลาดอย่าไปคาดว่าพระโง่นะครับ พระเณรท่านก็มีหัวใจเหมือนกับเราท่านทั้งหลายมีความรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าที่ท่านนิ่ง ก็เพราะว่าท่านไม่อยากให้มีเรื่อง ไม่อยากจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษใคร ก็ปล่อยให้พวกเขาด่าทอล้อเลียนเหยียดหยามดูหมิ่นสารพัด พระท่านก็บำเพ็ญขันติบารมี ก็ถือหลักว่า เขาด่าเราก็เป็นกรรมของเขา เราอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขาเลยพระก็พยายามอดทนแล้วก็วางให้ลงปลงให้ได้ นี่คือหัวอกพระเณรนะครับ แต่ว่าวันใดนะครับเวลาใดก็ตามถ้าพระที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบดังกล่าวหรือพระสุปฏิปันโนเนี่ย ถ้าท่านต้องการจะสอนคนพาลเนี่ย นะครับ ถ้าเวลานั้นมาถึงคนที่ด่าท่าน ท่านก็มีสิทธิ์ส่งครุฑบินนะครับ โดยมอบฉันทะให้กับไวยาวัจกรในวัดท่าน หรือว่ามอบให้กับทนายความที่เป็นลูกศิษย์ของท่าน อย่าไปคิดว่าพระท่านไม่มีลูกศิษย์เป็นทนายความนะครับ เยอะแยะไป มีลูกศิษย์ท่านหลายคนครับ ปรารถนาที่จะแทนคุณอุปัชฌาย์แทนคุณครูบาอาจารย์ จะส่งครุฑบิน แต่อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆ ท่านก็ห้ามปรามไว้ โดยถือหลักว่าเมตตากรุณานะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ครับ ถ้าเมตตาเกินไปก็ทำให้เสียการ ถ้าสงสารเกินไปก็ทำให้เสียคนซึ่งไม่แน่ ดังนั้นถ้าเวลานั้นมาถึงเราก็คงไม่ว่าพระนะครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้ถูกกระทำ จึงกล่าวว่าอย่าคิดว่าพระไม่ฉลาด อย่าคาดว่าพระโง่นะครับ เรื่องนี้เยนกตังตัสเสวโหติ ใครทำใครได้นะครับ จึงต้องสำรวมระวังกัน อย่าไปก้าวล่วงจ้วงจาบ เพราะการก้าวล่วงจ้วงจาบพระรัตนตรัย ด่าพระสงฆ์เนี่ยเท่ากับด่าพระพุทธด่าพระธรรมด้วย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะครับ พุทโธธัมมัสสโพเทตาธัมโมสังเคนะธาริโต สังโฆจะสาวโกพุทธัสสะอิเจกาพัทเมวิทัง แปลความว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้พระธรรม พระธรรมอันพระสงฆ์ทรงจำไว้ และพระสงฆ์ก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เหตุนี้แหละพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์จึงเป็นพระรัตนตรัยนับเนื่องถึงกัน นั้นด่าพระสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบแบบเหมารวม ไม่ได้ด่าเฉพาะพระทุศีลนะครับ ด่าพระซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพระทุศีลหรือพระประพฤติดีปฏิบัติชอบด่าหมด ด่ากราดเหมารวมเนี่ยจึงกล่าวว่าด่าพระก็เท่ากับด่าพระพุทธเจ้าด่าพระธรรมเป็นกรรมหนักนะครับ